โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ มาตามคำขอนะครับผมมีคนขอมาเยอะ พอสมควรเลยนะฮะว่าเอ้ยพี่มาหลอดให้ดูหน่อยใน patch นี้เนี่ยยังได้หรือเปล่ายังเล่นได้หรือเปล่าแล้วเล่นยังไงนะฮะโอเค
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเต้ยสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
วันนี้นะเราจะมาสอนวิธีการเล่นมาลอสนะครับผมในการผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เหมือนจะแก้ทางแกล็กไม่ได้แต่แก้ได้นะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะฮะวิธีการแก้ง่ายๆนะครับผมบอกตั้งแต่ต้นเกมเลยก็คือ เราพยายามโดดตอนที่แกล็กดูดนะครับผมมันจะเป็นประสิทธิภาพที่สุดนะฮะโอเคท่านผู้ชมเราเจอคิวเลนด้วยจริงๆเกมนี้ผมอยากให้ออกไอ้นี่นะปาดเช็คไปก่อนนะครับผมเกมนี้สงสัยเราต้องออกอ่าเปิดตาแล้วท่านผู้ชมทีแรกผมจะออกล้างนะฮะ <laughs> โอเค เอลินดอร์เริ่มฟ้านะแกล็กอุ้ยแกล็กไม่เลือกดึง buff ด้วย ปาดปื๊ดไปปาดปื๊ดไป อย่างที่รู้นะฮะท่านผู้ชมมาลอดเป็นตัวที่ ไม่เคยตก meta เลยนะฮะไม่เคยตกจริง <laughs> ตัวแบบอุ้ยน่าเกลียดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปาดหน้าเค้กอือหือยังไงล่ะครับผมพี่ไขมันพี่ไขมันเจอพี่พี่ยักษ์หน่อยเป็นไง อืมปาดสองปาดสองจะตายแล้ว skill สองยังไม่มาจึ๊บปึ๊บอือหือลาดได้อีกมันโคตรเทพอะไรขนาดนั้นแก๊กโคเดะ โอเค ระวังฮะระวังฮะ ฝั่งเราเป็นเอ่อเรียกได้ว่าทอนนะครับผมทอนยืนเลน <laughs> เฮ้ย ทำไมเขา ทำไมเขาเดินแปลกๆวะเพื่อนมาปะเนี่ยเพื่อนมาปะครับ ระวังก็จึ๊บ เพื่อนไม่รู้มาแต่เพื่อนผมนี่มาแน่โอ้มาเยอะมาจริง เมียดเขาก็มา ปาดไป โอ้ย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 ต้องได้แล้วเออแค่นั้น <laughs> สุดยอดอีหลีบักฮัมซอดนี่ พลังดูดเรียกได้ว่าดูดสโลของเราฮะ ตีตีเข้าไปมันหลุดโลกโซนหลังไว้โอเค ได้ป้อม เออใครโดนใครโดน ยังอยู่ยังยืนอยู่ ตีป้อมก่อนไหมเพื่อนคีบหมดเหรอ โอ้โหหลังมาชี้หายแล้วชี้หายแล้วใคร โอ้ผมตายแล้วท่านผู้ชมบ๊ายบายครับเออ <laughs> โอเคคุ้มค่าคุ้มค่าเนาะคุ้มค่าเปลี่ยนของ sup ก่อนแล้วกันนะฮะเอาเป็นตานะครับผมผมว่าคิวเลนน่าจะ ไอ้นี่กว่าเว้ยท่านผู้ชมน่าจะเป็นปัญหากว่าเพราะฉะนั้นเปิดตามาก่อนดีกว่าไปดูมาถึงตรงนี้นะฮะก็อย่าลืม sub ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนโดนแล้วไม่ใช่เพื่อนป้อม คุณป้อมครับ อือหือเรียกได้ว่าปาวีสปาวีสโดนยิง เฮ้ยจะตายนะนั่นน่ะ ยังไงฮะ อือหืออยากโดดไปจังเลยโอเค เพื่อนมาแล้วเคลียร์เลยเพื่อนเราจะเคลียร์เลนนะครับผมวิธีการเล่น support ก็คือ รอ carry มาก่อนนะ ตอนนี้ผมบินแล้วนะ Hello my friend เออ โอ้โห โอ้โห มันพุ่งไปแล้วครับเขาพุ่งไปแล้วเรียบร้อยสวยงามสวยงามปึ๊บ โอเค โอเค ตีตี กันหมัด <laughs> จะลาดอย่างนั้นเหรอไม่ได้หรอกโอ้โหดูดไปมีแชทเข้านิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคยังต่อได้ยังต่อได้คิวเลนมาคิวเลนมาเห็นอยู่อุ้ยอุ้ย ระวังอือหืออือหือเขาดูดไปหรือยังอ่ะไม่รู้ ไม่รู้ดูดแล้วโอ้โหยังไม่มีโดดชี้หายแล้วท่านผู้ชม โจ้หู ไอ้บ้าแรด ไอ้มวยบ้า เออขวาเพื่อนขวาได้ปะนั่นนะ สอง carry พิฆาตมารสุดมาสุดจัดเฮือ ได้ล่างครับผมโคตรงามโอเคสลับรัวๆคิดไม่ออกบอกมาลอดไม่รู้จะเล่นอะไรให้นึกถึงมาลอด <laughs> บอกเลยว่าหยิบได้ทุกสถานการณ์นะท่านผู้ชมทุกสถานการณ์จริงๆขอแค่ เล่นเป็นนะฮะแต่จริงๆเล่นง่ายมากเลยนะตัวเนี้ย บอกเลย ความง่ายนี้ระดับโอลิมปิก ระดับโอลิมปิกคืออะไรวะ ระวังโดนดึงนะเพื่อน ได้ปะวะดักให้เลยว้าวข้ามหัวทุกคน ยืนอยู่ยืนอยู่ ซานิซานิดบ้าอะไรแล้วทำไมกูมองเป็นซานิดวะเนี่ยมันคือลิปโป้ลิปโป้ <laughs> skin skill มันเหมือนซานิดมาก เออโอ้หรือตัวละติงตัวละติงมีคนมา มีคนมาจะโอ้โหมันฆ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮึบ ฮึบทนระวัง คอนก็เป็นผู้ชายหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดาเหมือนใครคน <laughs> ไม่ตายครับผม ไม่ตายครับน้องๆ บอกเลยว่าตัวโกงมากๆจะบอกว่าตัวโกงเดี๋ยวโดนด่าจริงๆมันก็ไม่ได้โกงนะฮะมาลอดนะครับผมมันเป็นตัวแบบว่าผมว่ามันโคตร balance เลยฮะ balance สุดๆตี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 เข้าไป ตีเข้าไปเอ้า โอ้โห ผมว่าแก๊กคนนี้แม่งระดับประเทศแน่นอนท่านผู้ชมไอเวน <laughs> ไอเวนเออโอ้ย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 ต้องถอยแล้ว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  วีล่าเรามาแล้วฮะวีล่าระวังนะเพื่อน วีล่าโอเค โอ้โหโดนตุ๋ยตูดเอื้อ ไอ้บ้าเอ้ยตัดคลิปหลังป้อมก็มาโทนผมอยู่คนเดียวโทนกับเป็นผู้ชายหนึ่งคนที่อยู่คนเดียว ต้องช่วยต้องช่วย ฮึบ ป้าบ จืบ ลาก่อนลาก่อนบ้าอะไรเรายังอยู่ ยังอยู่อะครับอือหืออะครับน้องๆอะครับน้องๆอะครับน้องๆ <laughs> โอ้โห ปูแทงมันก็แรงได้เหมือนกันขอแค่มีดาบบนหัวนะฮะ ปะตายไปสองครับผมต้องได้บนต้องได้บน ของเราสอง carry นะฮะ สอง carry damage จะมาไวมากแต่ถ้าโดนดูดโดนรวบแบบว่าโดนรวบแบบว่าพอดีพอดีพอดีอะท่านผู้ชมแล้วโดนโถมก่อนนี่คือ เสียเปรียบมากนะฮะสำหรับสอง carry แต่ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นมาหลอดยังไงล่ะ เวลาแก๊กจะดูดผมจะโดดเหยียบแก๊กให้ดู โอเคตี ตีเข้าไปเย้ย โอ้โห อืมไม่ทันแล้ว โอ้โหนายก็ยืน นี่เขาดึงแม่นหรือเพื่อนเราแหลมวะเนี่ย <laughs> โดนไล่แล้วโดนซานิสไล่ไม่ใช่ซานิสลิโป้นี่หว่า มาแล้วฮะเออคิดว่าจะทำอะไรผมได้เหรอครับผมคุณลิป คุณลิปปื้อ โอ้โหคุณแกกคุณแกกคุณแกกโดนฟัน สวยสวยเข้าไป กูตายนะเนี่ยเออ ทำไมรู้สึกว่าเพื่อนช้าวะ <laughs> จริงๆนะ โอ้โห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 เออคิวเรนเก็บหมดเลย ทำไมผมรู้สึกว่าเพื่อนช้าวะช็อตเนี้ย มีผมกับมีผมกับอาเรนวิ่งมาด้วยกันสองคน เพื่อนเข้าไฟช้านี่ขนาดอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยโอ้โหที่เรามาเป็นยูทูบเบอร์หรือยูทูบบ่นไปต่อไปต่อผมว่าต้องเอากลางให้ได้ว่ะโทนเราอยู่บนอยู่นะฮะคาเฟนีก็อยู่นู่น แก๊กกันกลางแล้วครับผมแก๊กเขาไม่ยอมให้กลางเราง่ายๆแน่ รีบตัดรีบตัดเออสวยโอเคเออไม่ให้ไงเฮ้ยเฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย ขวางได้ เออนี่เนี่ยวิธีการแก้ทางคือโดดเหยียบหัวมันเข้าไป <laughs> เพื่อ Dark Slayer ครับผมเพื่อปาดอย่างสวยงามเรียกได้ว่า skill ปาดนี้ กินทุกอย่างจริงๆโอ้โหเราปาดได้ Dark Slayer ครับน้องๆยังไงล่ะฮะน้องๆน้องๆลิปโป้ ลิปโป้ปึ๊บ ขอ assist นิดๆหน่อยๆก็ยังดี <laughs> โอเคเล่นบนไป เล่นมาเติมแล้วฮะฮะเฮ้ยหลัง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  หลังเข้าโอ้โหตายเลย สุดยอด สุดยอด เออแล้วไม่มีใครเอา buff ฟ้าด้วยนะเอ้ย buff แดง โอเคแก๊ก ผมมาเพื่อแก้ทางคุณนะครับแก๊กอุ้ยกดล้างนะเนี่ยไม่กระเด็น กดล้างแล้วไงกดล้างแล้วไงใครแคร์ อาเรียนผมเข้า ดูดอือหือรับป้อมให้ไปลุยกลับบ้านกันเถอะครับผมอย่างสวัสดิภาพ <laughs> โอเคโอเคโอเคเหลือลิโป้คนเดียวไม่ใช่งานยากเลยฮะ อะไรเนี่ยป่าคอนปะทะป่าบอล แก๊กฝั่งตรงข้าม แก๊กว่าเออแก๊กฝั่งตรงข้ามจะบอกว่าป่าฝั่งตัวเองเป็นป่าระดับบอลอย่างนั้นเหรอใช่เหรอ <laughs> โอ้โหโอเคมีการแป้นพิมพ์ อีสปอร์ตตอนจบเกมนะครับผมแต่ก็จบเกมนะฮะยังไงยังไงก็จบนะครับผมเกมนี้ นะยังก็ยังเล่นได้นะครับผมสำหรับการเล่นมาลอดนะฮะมาลอดก็ยังเป็นตัวที่ติด meta แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่า balance ที่สุดนะฮะในสายแทงนะครับผม damage ก็มี ซี ซี ก็ ซี ซี ก็ไม่น่าน่าเกลียดนะครับผมสำหรับการที่กระโดดนะฮะเออเมื่อมี ulti นี่คือ ซี ซี ก็อย่างว่าแหละฮะ อันดับสองนะครับผมคนได้ เอ็ม วี พี เป็นเอเลนดอร์ตัวป่านั่นเองนะฮะ เอเลนดอร์ฆ่าไปสิบเอ็ด assist ห้าเรา assist สิบหก <laughs> เรา assist สิบหกแล้วเอเลนดอร์ฆ่าไปสิบเอ็ดแสดงว่า เราช่วยเอเลนดอร์ฆ่าไป โอ้โหเกินครึ่งครับผมท่านผู้ชมบอกเลยในเกมนี้ สวยงามครับผมเกมนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืม sub และแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะอยากให้เล่นตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมถ้าว่างก็เดี๋ยวทำให้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้